ต่อไปกิจกรรมของภาษาไทย นะครับซุ้มที่ 1 ก็คือนิทรรศการวันภาษาไทยแห่งชาติ ตัวละครในวรรณคดีไทยตอบคำถามจากนิทรรศการ ซุ้มที่ 2 เป่ายิ่งฉุบทายคำศัพท์ภาษาไทย